I wanna say something. Yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนทางช่อง YouTube Old School นะครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปบุกบ้านคุณก๊อฟนะครับ คุณกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าคุณก๊อฟทำอะไรกันอยู่บ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ได้เจอกัน 2-3 วันแล้วคิดถึงคิดถึงนะครับ ก็เลยมาบุกบ้านซะหน่อยดีกว่านะครับ ว่าทำอะไรกันอยู่ช่วงนี้นะครับ หายหน้าหายตาไปเลยนะครับผม เอา
เอ้าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณก๊อฟ
ไม่ค่อยเตรียมหมดเลยนะ
นี่กอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ครับก๊อฟแก๊ป
นี่ ก๊อฟแก๊ป ทำอะไรอยู่เนี่ยโหปีนไปทำไม
กำลังดูสปริงเกอร์
อะมันเป็นไรอะ
แล้วกำลังจะดูหลังคา
ทำไมอะ
ว่าจะทำร้านอาหารทะเล
อ๋อ
มีกุ้งเผาปลาหมึกเผาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยลงมาคุยข้างล่างดีกว่าก๊อฟอะ
ฮะ
เดี๋ยวตกมา
เอานึกว่าจะให้เต้นอีก
<laughs> ลงมาคุยด้วยลงมาคุยหน่อย โอเคครับเพื่อนๆก็มาเจอก๊อฟแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะให้ก๊อฟคุยให้ฟังแล้วกันว่าช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างแล้วมีโครงการจะทำอะไรกันต่อนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ช่วงนี้ มีโปรเจกต์ที่บ้าน
อ่ะ
ว่าจะทำเป็นธีม retro car
อ๋อ
ก็คือจะเอาพวกหนังสือพิมพ์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยตาญี่ปุ่นโลโก้ญี่ปุ่นของญี่ปุ่นทั้งหลายแหล่ครับมาแปะแปะแปะแล้วให้ทุกคนมาเช็คอินได้ที่นี่
เฟี้ยวเลยว่ะ เฮ้ยก๊อฟกูว่าเดี๋ยว
ทำแบบ ให้สวยๆเลยอะ
รถมันจะชนตูดเราเข้าข้างในดีกว่า
รถมันจะชนไหมก็เดินข้างในดีกว่า
<laughs> ขออนุญาตเข้าข้างในเลยอะก๊อฟ
ฮะเนี่ยฮะโซนแบบเอารถมาถ่ายรูปได้
อ่า อืม
มาซื้อมีอาหารทะเลทานมีอาจจะมีโต๊ะนั่งกินประมาณสักถ้าเป็น outdoor มาได้สัก3โต๊ะแล้วก็เป็นโซนห้องแอร์ได้ประมาณ4โต๊ะครับตอนนี้
อืม อื มมีโซนห้องแอร์ด้วย
ที่คิดว่าจะได้ทำใช่มีโซนห้องแอร์ด้วยฮะ
นี่
ใช่ที่คิดว่าจะทำคือ
บ้านกอล์ฟแม่งวินเทจมากเลยนะผมชอบมากเลยนะ
เป็นสไตล์วินเทจ
วินเทจมากเลยนะกอล์ฟ
คือมากินแล้วก็เป็นพี่น้องกัน เหล้าเบียร์อาจจะในยุคแรกๆที่เราจะให้ทานถ้าทานได้นะฮะเราอาจจะให้ซื้อเข้ามาทานได้
อืม อืม
ครับเราจะอาจจะยังไม่ขาย
อืม
ครับ
ได้ครับ
อาจจะมีบาร์กาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
ถามหน่อยได้ไหมกอล์ฟแต่ก่อนมันเป็นอะไรวะตรงนี้
มันเป็นร้านมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
มันเริ่มจากร้านขายของชำก่อน
เอาไปร้านขายของชำก่อน
แล้วมันก็มาเริ่มเป็นร้านมอเตอร์ไซค์
อืม
ก็ทำบิ๊กไบค์บ้าง ทำรถบ้านบ้างอะไรบ้างครับแล้วก็พอมันเสียงดังรบกวนคนอื่นก็เลย เดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นสไตล์พวกนี้ดีกว่า
อ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ครับ
ถึงว่ามันบ้านมันแบบเหมือนเคยเป็นโรงรถหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อนนะครับเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยบ้านก๊อฟเนี่ยมาบุกถึงบ้านเลยเนี่ย
นี่ฮะ
เนี่ยติ๊กเกอร์น้ำมันยังอยู่เลยเนี่ยยางรถยนต์เนี่ยโช้คเชิร์กอะไรอยู่หมดเลย
ใช่ เดี๋ยวผมจะ แบ่งเป็นล็อกๆเลยเป็นมารินมอนโรเป็น มิยาบิอาโออิอะไรอย่างเงี้ยครับ
เปิดได้ไหมเนี่ยเปิดได้ไหม
เปิดได้ต้องเปิดข้างใน เดี๋ยวเปิดข้างใน
เข้าไปดูข้างในดีกว่า วันนี้มาบุกบ้านเฮียก๊อฟเลยนะครับไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้
ฮะ
ดูกันบ้างนะครับนี่เจอแล้วไอหมาน้อย ไอตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยลูกรักเธอเนี่ย
ใช่ใช่
<laughs> แม่งกันเท่าโคตรเก่ง
มานี่มานี่
<laughs> ก๊อฟเปิดหน่อยเปิดนู้นดีกว่าจะได้ดูกว้าง
ได้ได้เดี๋ยว
นี่ครับเพื่อนๆผมก็รถเข้ามาจอดที่บ้านก๊อฟอย่างนี้เลยนะครับ สวยๆเลย ฝั่งนี้ก็เป็นลาน กว้างนิดนิดหน่อยๆนะครับก็เอาของมา ตั้งได้เป็นโต๊ะเป็นอะไรได้นะครับนี่ อารมณ์นี้เลยคือก๊อฟมันอยากทำร้านอาหาร
ก็คือ ทำเป็นวินเทจร้านอาหารเล็กๆวินเทจที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรอะ สไตล์ เขาเรียกอะไรเฮาส์
ไม่รู้แล้วแต่คุณอะ
สไตล์เฮาส์ แนวแบบบ้านๆหน่อย
พอเข้ามาในนี้ก็เป็นห้องกระจกแล้ว
ใช่
ก็เป็นอีกโซนมุมเล็กๆได้ว่ะ
ในโซน นี้ก็นั่งประมาณได้ถ้าแบ่งโต๊ะจริงก็ได้6โต๊ะนะ
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
โอเคก็เนี่ยครับเป็นโซนห้องแอร์แล้วก็มีโซน outdoor ตรงนู้นก็จะได้ประมาณ3โต๊ะ
อืม
ครับแล้วข้างบน
มีข้างบนด้วยนี่ว่ะ
อาจจะเป็น outdoor
มีข้างบนด้วย
เป็น outdoor ได้แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะฮะแต่จะเริ่มจากข้างล่างก่อน
อ่า อ่า
มี
ที่พูดมานี่คือมีทุนหรือยัง
ยังไม่มีทุน หาสปอนเซอร์หาสปอนเซอร์
<laughs> ไอสัตว์ โครงการนี้โอ้โหโคตรไกลเลยเพื่อน
หาสปอนเซอร์เข้ามาในรายการ
ต้องมีสปอนเซอร์มาแล้วนะ
ครับ เรามี3รายการตอนนี้ครับรายการหลักเลยคือ MO School
ครับผม
นะครับตรงนี้เรารับรีวิวด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องแม็กยาง
อืม
หรืออะไรแม่งที่อยู่ในโลกนี้ครับ
อ่า
เรามีคอนเทนต์
อ่า
รีวิวให้ท่านแน่นอน
ใช่ใช่ใช่ฝากไว้ด้วย
ถ้าท่านจะอยากให้รีวิวนะครับเศษเหล็กวิ่งได้ฝากด้วยครับ
ใช่ แล้วก็จักรจี้คุณด้วย
นะฮะรายการของคุณนิกแล้วก็ลืมจักรจี้ด้วยครับอยากได้แนวฮาตลกแนวกิเรียน
เออ เออ
ได้เลย
เดี๋ยวก๊อฟจัดให้
ได้ครับ
<laughs> โอเคครับเพื่อนๆก็ถือว่ามารีวิวบ้านก๊อฟให้เพื่อนๆดูนะครับถ้าเพื่อนๆอยาก จะให้พวกเราทำคลิปสนุกๆหรือว่ามีอะไรที่แบบมันๆเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ตามหาสปอนเซอร์อยู่ด้วยเพราะว่าโครงการที่พวกเราคิดกันอยู่เนี่ยแม่งใช้เงินเยอะนะแต่ทุนไม่มี
ครับเราไม่ได้ขอฟรีๆนะเราอยากรับเราอยากรับงานรีวิว
<laughs> เราไม่ได้ขอฟรี ใช่ครับ
ครับถ้ามีใคร อยากจะสนับสนุนตรงนี้ก็นิดๆหน่อยๆเราก็เอาแล้วครับ
ครับผมก็ทำแบบอารมณ์แบบเพื่อนกันพี่น้องกันดีกว่านะครับไม่ต้องแบบเป็นเงินเป็นทองเยอะเนาะ
ครับ
แค่อยากจะมีส่วนร่วม
คือเรางานแรกครับเราเสนองานเอางานแรกครับคือการที่เสนองานเราเนี่ยเราก็ ถ้าจะให้เราทำครับเรียกเราไปประชุมได้เลยเราก็ประชุมแล้วก็คุยคอนเทนต์กันว่าคอนเทนต์จะเป็นประมาณนี้แบบนี้แบบนี้นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับได้เลย
คือก๊อฟมันมีหัวนะครับในการคิดคอนเทนต์ทุกๆอย่างเลยนะครับในช่วงหลังๆที่ผมเข้ามาถ่ายคลิปกันก็มีนี่เข้ามาด้วยตอนนี้ทีมงานหลักๆเลยนะ3คนนะครับเพื่อนๆในช่องโอสคูนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปกันอีกเรื่อยๆสนุกๆแต่ว่าตอนนี้ อยากได้สปอนเซอร์เข้ามาเพิ่มเพราะว่ามันจะได้ไหลเวียน
ได้
เร็วขึ้น
ถูกต้องครับ
คลิปมันจะไปไวขึ้นแล้วมันก็มีอะไรสนุกๆให้เพื่อนๆชมกันเยอะขึ้นนะครับยังไงวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไปด้วยนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราช่องโอสกูด้วยครับจะได้โตไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้ขอบคุณก๊อฟด้วย
ครับ
โอเคครับเพื่อน
ชมด้วยครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่
บ๊ายบาย
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ลอยทะเลลอยทะเลเลย
โอเค